จากเรื่องของโควิด -19 ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันหน่อยนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ว่างงานหรือว่าตกงานแต่ขณะเดียวกันครับก็มีสถานประกอบการบางส่วนที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยใช้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านพอตอนนี้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านกลับบ้านเกิดเขาไปกลับประเทศของเขาไปนะครับทำให้เรียกว่าอาจจะมีความต้องการในเรื่องของแรงงานโดยเฉพาะในกลุ่มของแม่บ้านนะฮะแต่ว่าจะทำอย่างไรถ้าเกิดก่อนหน้านี้บางคนที่เขาอาจจะไม่เคยเป็นแม่บ้านก่อนหน้านี้บางคนอาจจะเคยทำอาชีพอื่นนะฮะทางกระทรวงแรงงานครับก็เลยมีการจัดนะครับเรียกว่าเสริมทักษะจะทำอย่างไรให้แรงงานนั้นได้ทั้งงานได้ทั้งเงินนะครับกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานมีการปรับหลักสูตรการฝึกนะครับที่จะรองรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจส่งเสริมเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวและการบริการนะครับเป็นการอัปเกรดให้กับผู้ว่างงานสู่แม่บ้านมืออาชีพเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานและผลิตแรงงานที่มีทักษะตรงกับความต้องการของตลาดครับมีการจัดหลักสูตรการฝึกขึ้นมาครับเป็นการฝึกแม่บ้านมืออาชีพพร้อมมอบนโยบายให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศเนี่ยประกาศรับสมัครผู้ถูกเลิกจ้างผู้ว่างงานหรือว่าผู้ที่สนใจเป็นการทั่วไปนะครับที่สนใจและก็ต้องการทำงานในตำแหน่งของแม่บ้านเนี่ยเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรดังกล่าวด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งการเข้ามาอบรมในหลักสูตรดังกล่าวนะคะก็จะมีเรื่องของบทบาทหน้าที่ของแม่บ้านท่านจะได้เรียนรู้ความรู้พื้นฐานในการทำความสะอาดห้องน้ำห้องพักงานซักรีดและการสร้างบริการให้เกิดความประทับใจจริงๆหลายคนบอกฉันก็ทำงานบ้านเก่งอยู่แล้ว
ครับ
แต่การจะเป็นแม่บ้านมืออาชีพคุณผู้ชมคะมันมีอีก step หนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราจะทำอย่างไรให้เกิดความประทับใจต่อผู้มาใช้บริการอย่างเต็มรูปแบบอันนี้แหละคือสิ่งที่ทางกระทรวงแรงงานเขามุ่งหวังอยากจะให้แม่บ้านได้อัปเกรดฝีมือของตนเองผ่านหลักสูตรนี้นะคะ
ใช่ ครับ
โดยการฝึกเนี่ยจะมีระยะเวลา 30 ชั่วโมงค่ะแล้วแม่บ้านที่จบหลักสูตรนี้ไปปุ๊บนะคะพอท่านได้งานท่านจะได้รับเงินเดือนตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อเดือนเรียกว่าไม่น้อยทีเดียวเป็นรายได้ที่จะเอาไปจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่งจากที่เดือด่ร้อนเพราะผลกระทบโควิดกันแต่ก่อนทำงานแรงเดียวไหวเดี๋ยวนี้ท่านไปช่วยเสริมอีกแรงหนึ่งบ้านของท่านจะได้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ
โอ้ ใช ครับ ใช่ถือว่ารายได้น่าสนใจมากๆ 10,000 ถึง 15,000 บาทนะฮะหลายคนฟังแล้วรู้สึกสนใจจะทำอย่างไรล่ะฮะก็สนใจก็สามารถไปติดต่อเรื่องของการฝึกอบรมนะครับสามารถสมัครได้ที่ทางด้านของ
ค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่หมายเลขสายด่วน
อืม
1506 นะฮะ 1506 พอกดเบอร์นี้ติดปุ๊บต่อเลข 4 เลยนะฮะกด 4 หรือว่าจะโทรศัพท์ไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022454035 นะครับเป็นเบอร์ของทางกระทรวงแรงงานนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดของโครงการนี้บอกเลยครับตอนนี้อาจจะว่างงานตอนนี้อาจจะสนใจเรื่องของการเป็นแม่บ้านแต่บอกว่ารายได้เฉลี่ยเนี่ย 10,000 ถึง 15,000 ต่อเดือนเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากสำหรับในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด
อืม
-19 ช่วงนี้นะฮะ